กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่ช่วยเป็นอาหารสมองให้กับคุณผู้ชมนะคะ
อืม
วันนี้ค่ะ วิทยากรคนพิเศษที่จะมาพูดคุยกับเราเธอนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ชิงชิ
สวัสดีค่ะ
ะ
ง
สวัสดีค่ะ
น้องอิงซิงค่ะ อาหารสมองเมื่อกี้เราคุยกันไปเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
ค่ะ
ค่ะ
สมองเนี่ยนะต้องดูแลทุกช่วงวัยเติบโตเร็วมาก
ค่ะ
เรายังไม่รู้ตัวเลย
<laughs>
หกขวบ
พัฒนาเต็มที่ถึงแค่6 ขวบแค่นั้นเอง
ค่ะ
วันนี้นะคะ เราเลยเชิญน้องชิงชิงมาค่ะ มาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าน้องชิงชิงมีอาหารสมองอะไรมาเพิ่มเติมให้เราบ้าง
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ
โอ
ค่ะเป็นอาหาร้สำหรับสมองโดยเฉพาะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
Fish Oil DHA 4X ค่ะตัวนี้
อยู่นี่เอง
สองขวดนั้น
เดี๋ยวให้ดูก่อน
เป็นน้ำมันปลาสูตรที่มี
อืม
DHA มากกว่าเดิมเนี่ยถึง4เท่า
อืม
มาว่ากันด้วยเรื่องของ DHA กันอ่อน
ว่ามันดียังไง
DHA เขาเป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งค่ะซึ่งมีอยู่ในปริมาณมากในสมองของเราในเซลล์สมองของเราเนี่ยแหละปกติแล้วจะมีไขมันประกอบอยู่หลายชนิดแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
DHA เนี่ยจะมีปริมาณถึง 30-40% เลย เรียกได้ว่าเป็นองค์ประกอบหลักของไขมันในเซลล์สมองเลย
อื ม ค่ะ
ตัวนี้ช่วยในการทำงานของเซลล์สมองให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ แล้วก็จากงานวิจัยนะคะพบว่า
อ่า
DHA เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง
อืม
โดยเพิ่มในความสามารถในการเขาเรียกว่าการเรียนรู้ของคนเรา โดยจากการทดลองพบว่ามีการวัดระดับ
อืม
IQ ค่ะ
อืม
อ๋อ
ของคน2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกอายุ
ค่ะ
11 ปีก็คือเป็นเด็กๆ
อืม
กลุ่มที่ 2 อายุ
ค่ะ
64 ปีก็คือเลยวัยเกษียณขึ้นมาแล้วลองเปรียบเทียบกันดูวัดระดับ
อืม
IQ สำหรับคนที่กินน้ำมันปลาแล้วก็มีสารของ
ค่ะ
DHA เนี่ยอยู่เป็นประจำกับคนที่ไม่ได้กินเลย เป็นเวลา 1 ปี
อืม
เป็นการ
ค่ะ
ทดลองโดยการเขาเรียกว่า observation โดยการสังเกต
สังเกต
ค่ะ
โดยการติ๊กเอาค่ะว่าแบบกินแล้ววัด
ค่ะ เป็นยังไง
ใช่ค่ะก็คือก่อนอื่นเริ่มแรกเอามาวัด IQ กันก่อนด้วยการทดสอบทำเทส
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เด็กอายุ 11 ปี ตอนแรกจะมี IQ ประมาณสักเฉลี่ยละ 99
อืม
อืม
พอกินพวก
เฉลี่ย
Fish Oil ที่มี DHA 1 ปี IQ เขาจะอยู่ที่ประมาณ 104 103 104 ก็เรียก
อ๋อก็
อืม
ว่า
เพิ่มขึ้นมาเนาะ
แตกต่างกันของคน2กลุ่ม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะกลุ่มที่กิน DHA กับกลุ่มที่ไม่ได้กิน
อืม ค่ะ
อืม
พอวัย 11 ปีทดสอบเสร็จมาทดสอบในวัยของ 64 ปีกันบ้าง
ค่ะ
อืม
พบว่า 64 ปีเนี่ยยิ่งแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยตอนแรกจะอยู่ที่
อืม
98 ตอนที่ยังไม่ได้กิน DHA
ค่ะ
กินเสร็จแล้วเรียบร้อยอีกกลุ่มหนึ่งที่กินเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ 104 เช่นกัน
อ๋อ
อืม
ตัวอันนี้ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย
ค่ะ
เรียกว่า
ค่ะ
DHA เนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และจดจำได้ด้วย
โอ
อื้
ค่ะ
ดีเนาะ
ม DHA ที่เราได้มาเราได้มาจากไหนคะ
ค่ะ ตัวนี้ DHA ได้มาจากน้ำมันปลาค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
อืม
ม
ซึ่งเป็นแหล่งที่เขาเรียกว่า DHA คุณภาพเลยได้
ค่ะ
อ๋อ
มาจากปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาทะเลน้ำลึกอะ
อ๋
น้ำลึกเน
ค่ะ
อ
เรียกว่าสกัดมาทั้งตัวเลย
าะ
แตกต่างจากพวกน้ำมันตับปลา
ค่ะ ค่ะ
ที่สกัดมาเฉพาะส่วน แต่ตัวนี้เราเอามาทั้งตัวปลาเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ชิงคะเห็นว่ามีอยู่2กระปุกตรงนี้แตกต่างกันยังไง2กระปุกนี้
ค่ะ ตัวนี้ต่าง
อืม
กันที่จำนวนเม็ดที่บรรจุ
อืม
อื
ค่ะก็คือ 30 แคปซูลกับ
ม
60 แคปซูลแค่
แล้ว
อ๋อแล้วแต่
นั้นเองแต่ว่าที่เหลือก็คือเหมือนกันหมดเลย
แต่คนจะเลือก ค่ะคำว่า
ค่ะ
4x หรือว่า4เท่าเนี่ย
ค่ะ
4เท่าของอะไรคะ
สี่เท่าของสูตรเดิม
อ่
อื
ขอ
า
ม
งเราจะมี
ของเราเนาะ
fish oil สูตรเดิมก็คือสูตรเดิมเนี่ยใช้
ค่ะ
มีอืม
สำหรับถามว่าแตกต่างกันยังไงสูตรเดิมจะมีปริมาณEPA
อืม
ต่อ DHA ก็คือจะเป็น 180 กับ 120
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่สูตรใหม่ของเราจะปรับสูตรใหม่ก็คือเป็น DHA 500 มิลลิกรัมแล้วก็ EPA 100 มิลลิกรัม
โอ้ ค่ะ
จากเดิม
อืม
DHA 120 สูตรใหม่ 500 จริงๆเยอะกว่า 4 เท่าอีกนะ
โอ
12 4 มั้น 480
เพราะฉะนั้นคนไหนควรจะเลือกสูตรเก่าและคนไหนควรจะเลือกสูตรใหม่คะ
จะเลือกสูตร
สูตรเก่าสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพโดยรวม
อืม
เรื่องหลอดเลือดลดไตรกลีเซอไรด์แล้วก็พวกข้ออักเสบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้านสมองด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่าดูแลองค์รวมของ
องค์รวม
ค่ะ
ร่างกายแต่ว่าสูตรใหม่เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากดูแลเรื่องสมองโดยเฉพาะ
อืม เน้นหนักเรื่อง
อ๋อเน้นเลย
ใช
สมองโดย
นะ
่ค่ะ
เฉพาะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์
นั่นไง
ใครบ้างที่มีความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์
ความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์เช่นมีบุคคลในบ้านเป็น
กรรมพันธุ์
ค่ะ
โรคอัลไซเมอร์อยู่
เนาะอืม
ค่ะ
ไม่ถึงขั้นกรรมพันธุ์แต่ว่าถ้ามีคนในบ้านหรือเขาเรียกว่าใช้วิถีการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกันแล้ว
อืม
อื
เขาเป็นแสดงว่าเราก็อาจจะมีโอกาสเป็นได้
ม
อ๋อ
สูงกว่าคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ป้องกันไว้ก่อนดี
ืม
ใช่
กว่า
เออ
ค่ะแล้วก็คือจากงานวิจัยพบว่า
อืมค่ะ
คนที่เป็นอัลไซเมอร์กับคนที่ปกติที่ไม่ได้เป็นเนี่ยค่าระดับ DHA ในเลือดจะออกมาเนี่ยแตกต่างกันเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเรียกว่า DHA เนี่ยช่วยได้
อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุแล้วถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเรื่องอัลไซเมอร์ก็คือมี2อย่างก็คือตามอายุด้วยแล้วก็ตามที่เซลล์สมองเสื่อมไป
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งอายุมากขึ้น
ค่ะ
65 ปีขึ้นไปเนี่ยโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมจะเพิ่มขึ้นเป็น double เท่าตัว
ค่ะ
โอ
ทุกๆ5 ปีที่เพิ่มขึ้น
้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือให้แนะนำให้กินไว้ก่อนที่จะเกิดโรคดีกว่า
อื มค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นหรือเป็นเด็กๆอาจจะรับประทานน้ำมันปลา
ค่ะ ค่ะ
สูตรดั้งเดิมก่อน
ไม่สูตรนี้เลยถ้าอยากดูแล
อ๋
สูตรใหม่เลยพี่
สมองโดย
อ
มด
เฉพาะใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้จากงานวิจัยว่าถ้ากิน
เออค่ะ
DHA วันละ 900 มิลลิกรัมเป็นเวลาต่อเนื่องแค่ 6 เดือนนะความสามารถในการเรียนรู้และความจดจำเพิ่มขึ้นด้วยโดยเขาทดสอบจากให้ทำข้อสอบ
อื ม อ๋
โอ้
เพิ่มขึ้นด้วยใน
อ
ค่ะ
กลุ่มวัยแบบพวกวัยทำงานโดยเฉพาะคิดใช้สมองเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะยิ่งต้องเสริมไม่ให้เขาเสื่อมไปตามกาล
ค่ะ ถ้าเน้นเรื่อง
ค่ะ
เวลา
สมองไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแหละให้มาทานตัว่นี้
ใช ค่ะ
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 ถามว่าทานได้ตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆแนะนำให้ทานตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยนะ
อืม
อ๋อก็จะได้
อ๋อจากคุณแม่
ก็คือ
ไปถึงลูกไง
สู่ลูกเลยเนาะ
ใช่ค่ะตั้งแต่
เออ
4 เดือนขึ้นไปแนะนำให้คุณแม่ทานเลยเพราะว่ามีงานวิจัยเด็กที่เป็นออทิสติกอะค่ะ
ค่ะ อืม
อ่า วิจัยโดยการที่ว่าเทียบระดับ DHA ในเลือดกับเด็กปกติค่ะพบว่าก็คือ DHA ของเด็กออทิสติกเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว และ
อืม
โอ้
สืบประวัติย้อนกลับไปที่คุณแม่ขณะตั้งครรภ์เด็กปกติกับเด็กที่เป็นออทิสติกพบว่าเด็กที่เป็นออทิสติกอะค่ะคุณแม่เขาเสริม DHA ให้ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ย
โอ้โห
น้อยยังไม่เพียง
อ
อืม
พอแล้วก็เมื่อเด็กคลอดออกมาระหว่างวัยเด็กยังเป็น
ืม
baby เนี่ยก็คือได้รับ DHA น้อยอีกใช่
น้อยเกินไปอีก
น้อยเกินไปไม่พอไง
ค่ะก็คือเรียกว่าอยากให้เสริมตั้งแต่ตั้งครรภ์4 เดือนขึ้นรีบ
ค่ะ
ค่ะ
เสริมตอนเป็นเด็กตอนเป็นเด็กอาจจะเสริมเป็นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบเม็ด
อืม
อืม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็พอโตขึ้นเริ่มกลืนแคปซูลได้ก็ให้เสริม
ค่ะ
ดีละกันค่ะ
เลยดีกว่า
เออ
ใช่ค่ะก็คือ
ค่ะพี่อืม
ทานสักวันละเม็ดก็ได้ค่ะ
อ
อ่า
แต่ว่าสำหรับคืนที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเป็นอัลไซเมอร์ก็เป็น2
ม
อืม
เม็ด
เป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วก็ทานได้
ค่ะ
ทานได้
ถูกไหม
เป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วก็ทานได้เพราะว่าจากงานวิจัยพบว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเขาเกิดจากการสะสมของสารตัวหนึ่งชื่ออะไม
ไหมอ่ะ
ค่ะ
ลอยด์เบต้า
ค่ะ
นึกถึงเหมือนเส้นเลือดที่มี plaque ไปอุดตันนะคะอะ
อืม
ค่ะ
ไมลอยด์เบต้าเขาก็จะไปอุดตันเหมือนกันก่อตัวเป็น plaque ทำให้เซลล์สมองเนี่ยเขาส่งสารสำคัญอะไม่ได้ตาม
ไม่ได
ค่ะ
ปก้ติเหมือนไปอุด
อืมค่ะ
ค่ะ
ตันตัว DHA เนี่ยช่วยไปการลดการสะสมของสารตัวนี้ได้
อ
อื
ทำให้สมอง
ืม
ม
ทำงานได้อย่างเป็นปกติ
เอ
ค่ะ
ใช่
อ
เออ
ค่ะ
ค่ะพี่จริงๆคะแอบสงสัยอย่างมิ้นอย่างเงี้ยให้คุณแม่ทานไงพี่มด
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณแม่นี่50กว่าแล้ว
ค่ะ
ทานตอนนี้นี่ยังป้องกันทันอยู่ไหม
อ๋อทานค่ะก็คือแนะนำให้ทานก็คือถ้าเป็นแล้วทานได้ทำให้เซลล์สมองเนี่ยไม่เสื่อมไปอีกไม่
อ๋อ
บรรเทาคือแบบเหมือนแทนที่จะเป็น
อ๋อแบบช่วยบรรเทาไป
ชะลอ
หนัก
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แทนที่จะแบบถลำลึกไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณนี้เท่า
ใช่ อืม
งั้นก็ทาน
เดิม
เพราะ
ดีกว่า
อะไรอย่างนี้เออ
ปกติอัลไซเมอร์เนี่ยใช้ระยะเวลา loop การเป็นประมาณ8ปีแล้วก็เสียชีวิตแต่ว่าเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่โรคอัลไซเมอร์และเสียชีวิตคือเริ่มแรกอัลไซเมอร์เขาจะแค่หลงลืมค่ะ
อืม
ค่ะ
พอผ่านไปสักพักเขาจะเริ่มเขาเรียกว่าคิดไม่เป็นเหตุเป็นผล
อื
อื
ม
ม
เขาเรียกสมมติมะเขือเทศสีแดงเขาจะเริ่มลืมแล้วคือ
ว่าอันนี้สีแดง
ใช่ไม่เป็นเหตุเป็นผลแล้วสักพักจะเริ่มลืมวิธีการกลืนอาหารหรือวิธีการเดินไปคือช่วยเหลือตัวเอง
เป็นสีอื่นอืม อืม
อืม
ไม่ได้ลำบากทั้งตัวเองลำบากทั้งลูกหลานด้วยค่ะแล้วก็สักพักเขาจะนอนนิ่งแล้วบางทีบางคนอาจจะ
อืม ลืมเดินอะไรอย่างเงี้ย
เดินไม่ได้แล้วค่ะคือ
สมองเริ่มสั่งการไม่ได้
ใช
อ่
แล้ว
่ถูกต้องเขาก็จะนอนเฉยๆแล้วก็
า
สาเหตุการเสียชีวิตก็เกิดจากพวกแผลกดทับหรือว่าโรคแทรกซ้อนแล้วก็เสียชีวิตตามมา
อ๋อ อ่า
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าทานพวก DHA เข้าไปเขาจะชะลอเวลาได้จาก8ปีเขาจะเพิ่มเป็น20ปีได้
โอ
โอ
้
ก็คือ
้
ดีเลยอ่ะ
ชะลอเวลาที่เราทำอะไรไม่เป็นก็คือลืมแหละแต่ว่ายังทำอะไรได้อยู่
กว่าจะนอนนิ่งๆอ่ะอีกนาน
ใช่ค่ะ
เออแต่แบบว่าไม่ใช่ว่าเป็นอัลไซเมอร์หลงลืมกินตัวนี้เข้าไปแล้ว
แล้วจะหาย
จำได้อะไรเงี้ยมันอาจ
อืม
ค่ะก็คือช่วยชะลอ
จะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ให้ยืดไปอีก
เพียงแต่ไม่ให้มันเป็นหนักไปในเวลาที่รวดเร็วมากนัก
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะมีข้อห้ามบ้างไหมคะสำหรับน้ำมันปลา
อืม
น้ำมันปลาเนื่องจากสกัดจากปลาทะเลเพราะฉะนั้นห้ามสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเล
อืม
อืม
แล้วก็ข้อที่ 2 ห้ามสำหรับคนที่ทานยาต้านเกล็ดเลือด
ค่ะ
ค่ะ
ยาละลายลิ่มเลือด
เพราะอะไรเอ่ย
ยาแอสไพริน เพราะว่าที่คุณหมอสั่งยาต้านเกล็ดเลือดมา
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น แล้ว
อืม
อืม
น้ำมันปลาเนี่ยก็มีฤทธิ์ช่วยให้เลือดไหลเวียนดียิ่งขึ้น
อืม
ยิ่งเราไปกินตัวนี้แล้วทานยาคุณหมอไปอีก มันจะยิ่งเสริมเดี๋ยวเลือด
เดี๋ยวเลือดกระฉูด
ตายแล้ว
ใช่เดี๋ยวเลือดไหลเวียนดีเกิน แล้วเกิดเป็นแผลขึ้นมาจะหยุดเลือดยากอย่าง
ค่ะ อืม
อ๋
เงี้ยค่ะ
ลำบากระวังกันนิด
ก็คือห้ามไว้ก่อน
อ
นึง
ค่ะ
ค่ะทานมากไปไม่สะสมไม่ได้เป็นอันตรายอะไร
ค่ะ
ไม่สะสมค่ะ
ใช่ไหมคะอืม
ทานได้วันสัก
อืม
1-2 เม็ดได้เลย
โอ้ดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะมีตัวเสริมแอบเห็นนะคะอีก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งกล่องนอกเหนือจากน้ำมันปลาแล้วค่ะ
ข้างๆนู้นเลยทางพี่มด
โอเค ตัวนี้เป็นโคลีน
อืม
B ค่ะ ก็คือสารสำคัญก็คือจะเป็นโคลีนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีน
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ คือเซลล์สมองของเราเนี่ยจะมีการสื่อสารกันระหว่างกัน ถ้าสมมุติว่าคือบางคนได้ยินคำว่าแรมต่ำไหม
อืม
บางคนแบบป้อนข้อมูลมาแล้ว
โอ้ ปลาทองปลาทอง
ชะงักไปนิดนึงกว่า
เออ
เออ
จะตอบมาแต่ว่า
เครื่องยังไม่ทำงาน
ใช่ แต่ว่าถ้ากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะช่วยในการส่งเสริมให้ไวเหมือนไวยิ่งขึ้น
อืม
ตอบสนองไวขึ้นอืม
สมอง ใช่ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานในการตอบสนองต่อสิ่งใดสิ่ง
เซลล์สมองคุยกันได้เร็วขึ้นแบบนั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
เออทำงานได้ work ขึ้น
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ คุณหมอเขาจะให้ยาตัวหนึ่งก็คือเป็นโคลีนเอสเทอเรสก็คือจะเป็นการเพิ่มโคลีน
ค่ะ
ค่ะ
ให้เซลล์สมอง
อ๋อให้กับเนาะ
อ่า
การกินตัวนี้ไปก็อาจจะช่วยได้เช่นกันสำหรับคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ
อ่
ค่ะ
จริงๆ
า
แนะนำให้ทานควบคู่กันเลยทั้งโคลีนทั้ง DHA ก็คือเสริมในเรื่องการทำงานของเซลล์สมอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็เสริมในการส่งสารของ
ค่ะ สมองด้วย
เซลล์สมองสื่อสารกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้ววิตามินบีล่ะคะดูแลเรื่องอะไร
วิตามิน B ช่วยในการทำงานของระบบประสาทให้เป็นปกติยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ป้องกันพวกปากนกกระจอกป้องกันโรคเหน็บชาได้ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะควรทานเวลากี่เม็ดโคลีนบี
โคลีนสัก 1-3 เม็ดค่ะ
อ๋อใคร
ค่ะค่ะ
ก็ดีเลยนะ
ที่ต้องทาน 3เม็ดอะ
จริงๆแล้วแต่ว่าการใช้งานสมอง <laughs> เช่น
อ
ใช้งานเยอะ
คิด
ื
ไหม
เยอะๆทำงานแบบที่เครียดจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋
ก็ทานไปเลย
ค่ะ
อ
แต่ว่าทานเยอะเกินอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตราย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทานร่วมกันได้เช่นน้ำมันปลาเราอาจจะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
เม็ดหนึ่งโคลีนเม็ดหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะจริงๆ
ได้อยู่เนาะ
อ่า
แนะนำให้ทานควบคู่กันเนาะเพราะว่ามันเสริมคนละจุดกัน
อ่า
เซลล์สมองกับการสื่อสารอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เอออันนี้ก็เรียกว่าไม่มีข้อห้ามอะไรทานควบคู่กันไปได้เรื่อย
ค่ะ
ดีเลยอ่ะพี่มด
ใช่ค่ะ
ๆถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
เออ work ดีเหมือนกันนะมันไม่เป็นอันตรายอะไรเลยนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้ค่ะแล้วก็สามารถเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่จะช่วยเสริมอาหารสมองได้อย่างถูกต้องแล้วก็คิดว่าจำเป็นจริงๆ
มากๆเลยค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณค่ะพี่ชิงชิง
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ www.giftfreechannel.com ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์ติดตามความเคลื่อนไหวใน Facebook ได้เลยนะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ